ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกำไลข้อมือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ ตรงกลางนะคะ เราจะเป็น ทับทิมสีแดงนะคะ เป็นหินสีแดง แล้วก็ ข้างๆเนี่ยจะเป็นท่อ เหล็กนะคะ ผสมกับตัวลูกปัดเหล็กนะคะ ส่วนวัสดุกับวิธีการทำเนี่ยมีอะไรบ้างก็ชมกันเลยได้เลยค่ะ ค่ะ เรานะคะจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากการทำสร้อยข้อมือนะคะ มาเป็นการทำกำไลข้อมือกันบ้างนะคะสำหรับวัสดุนะคะอันแรกเราเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขั้วเหล็กที่เป็นลายดอกไม้นะคะ อย่างที่สองนะคะ จะเป็น ลูกหินสีนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นสีแดงออกแดงทับทิมนะคะ อันที่สามอันนี้จะเป็นท่อปล้องเหล็กนะคะ ส่วนอันที่สี่อันนี้จะเป็นลูกเหล็กขนาดกลางนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็น ลวดเหล็กนะคะ ที่เราดัดออกมาแล้วเป็นรูปวงกลมนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็นำเอา ลวดเหล็กอันนี้นะคะ มาดัด ถ้ายังไม่ได้ดัดนะคะ แต่ถ้าดัดแล้วก็โอเค เราสามารถร้อยได้เลย แต่ถ้ายังไม่ดัดเนี่ย เราก็นำเอาลวดเนี่ยมาดัด เอาคีมนะคะ มาดัดลวดให้ เป็นวงกลมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเหล็กต่างๆหลุดออกมาได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ นำเอา ลูกเหล็กอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปก่อน นะคะ แล้วก็เราก็ นะคะลูดไปถึงสุดนะคะ แล้วเราก็ นำเอาท่อปล้องเหล็กนะคะ สอดตามเข้าไปนะคะ เราค่อยๆลูดลงไปนะคะ จะต้องลูดนิดนึงนะคะ แล้วตอนนี้ก็นำเอา ลูกเหล็ก2อันนะคะ อันนี้เราจะทำลายเราจะทำลูกเหล็ก1อันสลับกับ2อันนะคะ อันนี้ใส่2อันบ้าง นะคะ แล้วก็ตามด้วย ท่อปล้องอีก1อันนะคะ ค่อยๆลูดลงไปนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ใส่ลูกเหล็กไปอีกอันนึง แล้วต่อด้วยท่อปล้องอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ลูกเหล็ก2อัน อันนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ คือลูกเหล็ก2อัน ท่อปล้องอันนึง ลูกเหล็กอันนึง ท่อปล้อง1อันอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนถึงกึ่งกลางของ ลวดเหล็กอันนี้นะคะ นะคะ อันนี้เพิ่งเท่านี้เอง ก็ใส่ไปเรื่อยๆอีกนะคะ ค่อยๆลูดลงไปนะคะ จนเรากะว่าโอเค กึ่งกลางเส้นแล้วนี่นะคะ แล้วก็ ใส่ลูกเหล็กลงไป2อันก่อนนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยนะคะ ตัวลูกหินสีแดงนะคะ ขนาด เล็ก นะคะเพราะว่าเราจะมีลูกหินสีแดงขนาดเล็กลงมานิดนึงเนี่ย2ลูกแล้วก็ลูกใหญ่1ลูกนะคะอันนี้เราใส่ลูกเล็กลงไปก่อน1ลูกนะคะ ค่ะ ต่อนะคะเราก็ต่อด้วย ขั้วดอกไม้นะคะ1อันอย่างนี้นะคะ1อัน ใส่ด้านอย่างนี้นะคะใส่อย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตามด้วย ลูกหินอันใหญ่นะคะ ลงไป นะคะ และก็ปิดด้วยขั้วดอกไม้ที่เหลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกหินอันสุดท้ายนะคะซึ่งมีขนาดเล็ก ลงมาหน่อยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็นเล็ก แล้วก็มีขั้วดอกไม้ มีลูกใหญ่ขั้วดอกไม้แล้วก็เป็นลูกเล็กนะคะ แล้วเราก็ร้อยที่เหลือนะคะเหมือนเดิมคือ ลูกเหล็ก2อัน2ลูกนะคะลงไปก่อน นะคะสลับกับ ท่อ เหล็กเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสลับลูกเหล็ก1ท่อเหล็ก1นะคะแล้วก็ ลูกเหล็ก2ท่อเหล็ก1อย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดนะคะ จนได้สุดความยาวของลวดของเรานะคะ หรือด้านหรือว่ายาวตามความพอใจนะคะถ้าเกิดว่าลวดมันเหลือเราก็ตัดออกไปนะคะตัดออกทิ้งได้นะคะ สมมุตินะคะเราพอใจแล้วแค่นี้นะคะเต็มแล้วเต็มลวดเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันเกินมันเกินหรืออะไรนะคะเราก็ใช้วิธีตัด ลวดทิ้งไปนะคะที่ส่วนที่เกิน แล้วเราก็อย่าตัดให้ทู่นะคะอย่าตัดให้มันเหลือปลายมานิดนึงเพราะว่าเราจะต้อง ใช้ครีมนะคะบีบ งานบีบตรงนี้ให้มันโค้งเหมือนกันนะคะเพื่อป้องกัน ไม่ให้ ท่อเหล็กกับลวดกับตัวลูกปัดของเราที่อยู่ข้างในมันดิ้นออกมานะคะ เราต้องค่อยๆดัดนะคะ ดัดงอๆนะคะให้มันงอเข้าไปจะได้ไม่ ต้องหลุดออกมานะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ กำไลข้อมือที่ตรงกลางมี ลูกหินสีแดงนะคะสวยงาม ค่ะ